Multibox Vintage Mobile ขอเสนอ blackberry Bold เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า blackberry Bold เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เปิดตัวพร้อมวางจำหน่ายในปี สองพันสิบ ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ว่ากันว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นการรวมร่างกันระหว่าง Bold เก้าพัน กับ Curve แปดพันเก้า ด้วยการนำจุดเด่นของทั้งสองรุ่นมาผสมผสาน และเปลี่ยนฟีเจอร์อีกเล็กน้อย โดยเฉพาะจากปุ่มลูกกลิ้งมาเป็น trackpad เพื่อใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในสมัยนั้น blackberry Bold เก้าพันเจ็ดร้อย ถือว่าเป็นเรือธงหรือว่า flagship ของ blackberry เลยทีเดียว เพราะเป็นมือถือที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการสมาร์ทโฟนครบครันในเครื่องเดียวนั่นเอง blackberry เป็นแบรนด์ของประเทศแคนาดา blackberry โอ เอส ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดย RIM ก็มีการอัปเดตและปิดตัวลงเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็ยังเป็นที่ต้องการของนักสะสม หากสภาพดีๆพร้อมใช้งานก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยกลางๆจนถึงหลักร้อยปลายๆเลยทีเดียว ระดับความหายากของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ยังถือว่าหาซื้อไม่ยากนัก สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Google